ฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขคำนวณ ของอาจารย์คนโคราชนะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เป็นแบบนี้นะคะ ข้างบนเพิ่นให้วิ่งเก้ากับหนึ่งนะคะ เลขออกเก้าห้าหนึ่งนะคะ ข้างล่างให้วิ่งหากับหกเลขออกหกสามอาจารย์ให้หกสองนะคะ เลขอาจารย์นี้จะเข้าสามตัวนานะคะ เป็นเก้าหนึ่งสามนะคะ นะคะลักร้อยก็มีเก้านะคะก็เขาเก้าหาหนึ่งนะคะ สำหรับงวดนี้อาจารย์คนโคราชนะคะให้มาแล้วนะคะให้มาแล้วจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนโคราชงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกหก นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับผม
ค่ะอาจารย์สำบายดีบ่คะ
สบายดีครับ
โชคดีบ่ค่ะอาจารย์งวดที่ผ่านมานี่แนวทางของอาจารย์ให้ วิ่งหนึ่งกับเก้ากับเข่าทั้งหนึ่งทั้งเก้าข้างล่างให้วิ่งหก
อ๋อ ครับ
กับหาเลขออกหกสามอาจารย์ให้หกสอง
ครับผมเข้า เข้าอยู่ครับแต่ว่าไอ้เลขสามตัวที่ผมไปส่งให้ผมตัดออกกันนะผมให้ไปให้ อ่าแอดเฮงไงนะผมให้ไปช่วงวันที่เท่าไหร่ยี่สิบวันที่สามสิบเอ็ดว่าตอนหาโมงแรงนะ
ค่ะ
ผมให้เต็มชุดไง
ค่ะ
เข้าครับเข้างานหนึ่งเก้า
อืมเข่าสามตัวโต๊ด
เข้าสามตัวโต๊ดครับแมนอยู่แต่ว่าผมก็ได้ให้อนุญาตไปเพราะว่ามันมันจ่อผมเลยไม่ได้ให้ไปเพราะว่าเอาไปกะสิบ่ได้ลงสินะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าคลิปมันหลายใกล้ๆใกล้ๆมือมากคลิปมันจะอังเพราะว่าลงตามคิว
ผมก็เลยไม่ได้ให้ครับ
ก็
แมนครับ
อาจารย์นั่นอาจารย์นี่จักสิลงให้ไผแน่
ก็เลยว่าได้ ก็เลยว่าได้ส่งให้จริงๆแล้วผมตัดออกซื้อเราผมตัดออกมันก็มีแตะโดนอะไรมีแต่ อ่าที่ผมให้นนทิยามาที่นี่ผมก็ตัดออกว่ามันเลขมันหลายตัวนะเลยตัดออกตัดดันมาตัดตัวถือพอดี
อืมตัดถึกโต
ตัดถือตัวครับตัดถือตัวเพราะรักหารักหาผมก็ ไอ้นั่นนี่ผมมัก มักก็ว่า บ่ได้นี่นะ
ค่ะบ่ได้ซื้อ
มักตัวอื่นหลายกว่า
ค่ะค่ะ
อืม
แล้วงวดนี้ตาม
แต่ว่ามันก็ดีหรอกครับ
ตามตามอาจารย์ส่งมาในไลน์นี่มันบ่ค่ะ
ครับแมนครับแมนครับ
อ่าอนุญาตต้องการเอาเสียงอาจารย์ประกอบตัวเลขเพราะว่าเลขนี้คัดลอกออกมาหมดแล้วค่ะ
ครับผม
อ่าเริ่มเลยค่ะ
เเลข เอ่อ งวดที่แล้วกับไอ้เลขตารางเนี่ยผมก็เข่าทั้งบัดทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวเลยครับงวดที่แล้วนี่ตารางเนี่ย
บ่ค่ะ วันนี้ก็เลยส่งตารางมาให้ลอกนะมันบ่ค่ะ
แมนแมนแมนลงตารางให้เบิ่งเดี๋ยวลงบ่ลงกันแล้วแต่ตัวนี้นะ
ลงอยู่ค่ะลอกออกมาอยู่
อ๋อลงบ่ครับ มันจะหลายตัวไปบ่
บ่เขียนไว้เขียนไว้ให้เพิ่นเบิ่งเป็นหลักฐานว่าเลขมันมาจังซี่นะคะ ก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเพื่อเพิ่นอยากจับเองไหมคะตาราง
อ๋อครับครับครับก็ดีกันครับเพราะว่าเลขเลขตารางผมเข้าทุกงวดเด้
บ่ค่ะ อ่า
ครับเข้าทุกงวดครับ
อ่าพร้อมแล้วค่ะลอกเอาเบิดเลย
ครับครับผมเอาเลขเลขบนนะครับเลขบนวิ่งบนกับแปดกับสี่ครับ
วิ่งบนแปดกับสี่ค่ะ จับคู่
เน้นที่สี่
ค่ะเน้นเลขสี่ค่ะ
ครับ จับคู่
จับคู่ค่ะ
หกสี่
หกสี่ค่ะ
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ค่ะ
แปดหกครับ
แปดหกค่ะ
แปดห้า
แปดห้าค่ะ
วงเน้นที่หกสี่
เน้นที่หกสี่
ครับเน้นหกสี่ตัวเดียวก็พอละ
<laughs> นนทิยาลอกออกมาตามลายมันมีเน้นหกสี่กับ
เอาว่าเป็นยังครับ
หกสี่กับเจ็ดสี่
กับเจ็ดสี่ก็ได้ครับเจ็ดสี่ก็ได้ครับผมลืมไปผมว่าให้ไปครับตามนั้นแหละครับตามนั้นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
หกสี่เจ็ดสี่นะ
ค่ะ
ลักร้อยครับลักร้อยงวดที่แล้วผมให้ไปเก้าก็หาผมกลมไปสองตัวเนาะวันนี้ผมผมกลมตัวเดียวครับเน้นตัวเดียวสี่เจ็ดเก้าสองครับ
เลขหลักร้อยมีสี่มีเจ็ดมีเก้ามีสอง
ครับวงกลมเน้นที่เก้า
เน้นเลขเก้าหลักร้อยค่ะ
ครับ มันจะสิมาตัวเก้าผมมักตัวเก้าวันนี้
ค่ะ
ครับสามตัวสามตัวก็เก้า หกสี่
เก้าหกสี่ค่ะ
เก้าเจ็ดสี่
เก้าเจ็ดสี่ค่ะ
เก้าห้าสี่ครับ
เก้าห้าสี่ค่ะ
เน้นที่เก้าหกสี่
เน้นเก้าหกสี่ค่ะ
ครับ เลขในตารางก็มีแปด มีเก้ามีสองหก ห้าสี่แล้วก็หนึ่งครับ
ค่ะ ตารางมีเก้า มีหก มีสี่ มีหนึ่ง มีห้า มีสอง มีแปด ค่ะ
ครับผม
ข้างล่าง
ข้างล่างครับ อ่าข้างล่างก็ หนึ่งกับสอง
มีหนึ่ง มีสอง
เน้นที่หนึ่งครับ
เน้นเลขหนึ่ง
จับคู่ก็สี่หนึ่ง
จับ
ห้าสอง
จับคู่สี่หนึ่ง
หกหนึ่ง
ห้าสอง หกหนึ่ง
แปดหนึ่งครับ
แปดหนึ่ง
เน้นที่แปดเอ่อหนึ่งสี่หนึ่งแล้วก็แปดหนึ่ง
ข้างล่างเน้นสี่หนึ่งกับแปดหนึ่งข้างบนนี่เน้นหกหนึ่งกับเจ็ดสี่เลขสามตัวนี้เน้นเก้าหกสี่เลขตารางนี่มีแปดมีเก้ามีสองมีหกมีห้ามีสี่มีหนึ่งเพื่อพอเป็นพี่น้อง
ครับผม ครับ ครับผม
เอฟ ซี เพิ่นอยากจับเอง
อ๋อได้ครับเลขเลขตารางผมแม่นอยู่แม่นแม่นครับเลขตารางแม่นแต่ผมจับบ่จับบ่ค่อยถูก
ค่ะอ่าขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ขอให้
ครับ
เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะตามนี้เลยนะคะนี่ค่ะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนโคราชนะคะเพิ่นก็ให้มาแยกบนแยกล่างนะคะสำหรับเลขตารางนะคะอนุญาตซูมใกล้ๆนะคะอ่าเพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยากจับเองนะคะนะคะสี่หนึ่งก็มีนะคะนะคะถ้าเลี่ยงจากตารางลงมาจะเป็นเก้าหกสี่นะคะนะคะตรงนี้แปดสองก็มีนะคะนะคะเบิ่งไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะเขาก็มาลุ้นนำกันรางวัลนี้ในตารางนี้จะมีบอนะคะนะคะในนนทิยาจะถ่ายภาพเต็มๆของอาจารย์คนโคราชงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกหก นะคะเพิ่นก็ให้แยกบนแยกล่างข้างบนวิ่งแปดกับสี่เน้นที่เลขสี่จับคู่หกสี่เจ็ดสี่ แปดหก แปดห้าเน้นที่หกสี่กับเจ็ดสี่ข้างล่างนี่เลขวิ่งเลขแลนมีหนึ่งกับสองเน้นที่เลขหนึ่งจับคู่ให้สี่หนึ่งหกหนึ่งห้าสองกับแปดหนึ่งนะคะเน้นที่สี่หนึ่งกับแปดหนึ่งเลขหลักร้อยมีสี่มีเจ็ดมีเก้ามีสองเน้นที่เลขเก้าหลักร้อยเลขสามตัวจับคู่ให้เก้าหกสี่เก้าเจ็ดสี่เก้าห้าสี่นะคะนะคะเลขตารางก็ตามนี้เลยนะคะนนทิยากับขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์โคราชนะคะ